สวัสดีเช้านี้ก่อนบอกลาเมืองเวนิสแล้วก็อเมริกานะคะทุกคน เดี๋ยวเช้านี้เราก็เดินทางกลับแล้วค่ะ
เพิ่งจะเห็นน้ำเต็มคลองเอาวันที่จะกลับค่ะทุกคน เช้านี้ดีนะที่เดินมา
เมื่อก่อนที่ตรงนี้เขาไม่ใช่คลองแบบนี้นะคะทุกคน สมัยนี้ฟังจากเขาพูดมาอีกทีนะคะ ที่นานมาแล้วไม่รู้เมื่อไหร่ มีเพื่อนกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันชาวอิตาเลียนค่ะ เขาซื้อที่แปลงนี้ซึ่งได้ราคาที่ถูกมากเลยค่ะ แล้วเขาก็จัดการเขียนเป็นแปลนขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นคลองขุดคลองขายเป็นที่จัดสรรแล้วก็สร้างบ้านขายแบบนี้ค่ะทุกคนมีหลายคลองนะคะ เป็นล็อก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 แล้วก็มีเป็นสะพานข้ามมีเรือด้วย ก็ไอเดียดีมากๆเลยค่ะ เขาก็ให้ชื่อตรงนี้ว่าเวนิสเลยค่ะ นี่คือที่แนนฟังมานะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดประการใด ผู้รู้ก็เข้ามาตอบมาเมนได้นะคะ ดูค่ะทุกคนเวลาที่เขาปล่อยน้ำเข้ามาให้เต็มแบบนี้ ดูคลองดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะโชคดีมากเลยที่ทริปนี้แนนมา 3 วันนะคะ มา 3 คืนค่ะ แต่เพิ่งเห็นวันสุดท้ายนั่นแหละที่น้ำเต็มคลอง ใครที่มาเที่ยวเมืองนี้ก็อย่าลืมมาดื่มด่ำบรรยากาศในย่านคลองนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ